สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่
แต่วันนี้เสียงตกห้อง
12 เมษายน 2568 ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาหาพ่อใหญ่ยาวนะคะ จะพามาติดตามในช่วงทางโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 เมษายน
เป็นคนนั่ง เหยียดแอลพักผ่อนมาพ่อ
2568 ค่ะ
อ่า
งวดที่ผ่านมานะคะ
สารทิพเขาไปนั่ง
พ่อให้
พักผ่อนไปนั่ง
78 นะคะ มา 87 นะคะผู้ชม
เห็น
เอามื่อนี้มาฟังน้ำกันโค้งสุดท้าย
จอดรถพอดีเห็นแต่พ่อนอนเหยียดนิ่งๆเยอะโอ
เหยียดว่า
้
พ่อจะฟันจะ
พักเดียว
พักผ่อน
เน้นให้ตัวใดนะคะ
พักเดียวพักเดียว
สวัสดีครับพ่อ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีค่ะ
หวัดดี
พี่น้องนะครับ
เขาจริงกันเนาะ
งวดที่ผ่านมา
ฮะ
งวดที่ผ่านมา78มา87 นี่ท่านผู้ชมเลขเด่นเลขวิ่ง
เออ
พอหันหน้าพี่นะครับ
วิ่งกับตัวเขานี่ละมันดูใส่ดอกเขาบอกเราตามแผนของเรา
อ่า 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 นี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับ
รับสูตร
เลขเด่นเลข
พอ
ฮ้อน
วิ่ง7กับ 2นะครับเด่นทั้ง7ทั้ง2มาโต78มา87
ฮ้อน
โอ้นอนหัวกระตื่นใหม่ขึ้นเป็นจังซี่เนาะบัดเนี่ย
ฮ้อนนี่
<laughs>
มันพัดลมสุดๆนะ
สวงไปพ่อ สวงไป
ตัวแล้ว
จอดรถเห็นแต่โอ้
<laughs>
นอนเหยียดพักผ่อนว่าสนัก
มันพักผ่อนนี่ เหยียดแล้วล่ะมัน
สารติบเขาไปน้ำบอกว่า
ก็แล้วก็ว่ามันคือง่วงแต่ก็ง่วงลงกันคุยกันกับหมวดผู้ใหญ่บ้านว่าหั่นล่ะ
อ่า อ่า
ก็เลย
ครับผม
จากกันไปก็เลยเหยียดมันกันเลย
อ่า
หู
เดี๋ยว
เอา
เมียขึ้นมากับสารต่อ
นั่งโดนก็นั่งมากกับสารต่อเอาล่ะ
มา อ่า สารต่อได้หลายหน่วยแล้วบ่พ่อติบเขา
ก็ไปเรื่อยๆ
โอ้ขายออกไปเรื่อยๆติบเขาของพ่อยาวขายดีพี่น้อง
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพอได้อัน
FC ก็ทำหลายอยู่พอแต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้ส่งพี่น้องบ่มีเวลาส่งให้
พอได้ใช้ พอได้ใช้
ก็จังที่บ่าวเฒ่าบอกล่ะผู้ใดอยากได้ มาซื้อน้ำพอเพิ่นเอา บ้านโพนสูงตำบลโพนสูง
เฮียบาน ยืนขึ้นเฮียแตกเลยบานห้อน
อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีแม่นบ่พ่อ มาซื้อเอา <laughs> เอา โค้งสุดท้ายที่พ่อมื้อนี้วันที่12แล้วมื้ออื่นก็สงกรานต์
2 3
แต่บ้านเฮาก็เล่นแล้วละขี่ม้าเขาก็สาดน้ำสาดหยังกันแล้ว
โอ้ยนั่นเลย โอ้ หมู่บ้านกับวันธรรมดาไปกินนั่นแล้วมูอยู่คน
อ่า
เล่นแล้ว
เล่นแล้วเล่นสงกรานต์กันแล้ว
ม้วนแล้ว ม้วนกันแล้วเล็กๆน้อยๆน้ำรีมตั้งโม่เป็นตาไล
เอาพ่อย้ำให้ FC นะเลขเด่นเลขวิ่งตัวใดก็งวดเนี่ย
ก็1 กับ 6นี่ล่ะ
1กับ6คือเก่า
1 กับ 6คือเก่า
มั่นใจ1กับ6เด่นตัวใดพ่อ
เล่นกะ6 กับ 6 9นี่ล่ะตัวมากอยู่
อ่า
ครับอัน41นั่นล่ะตัว14นั่นล่ะ
อ่า อ่า1 กับ6 ตัวใดเด่นก็กันละพ่อ1กับ6
อันตามสูตร คือว่า1นั่นล่ะ
มั่นใจ1คือเก่า
1คือเก่า
1คือเก่าท่านผู้ชม
แต่ว่ามันจะเป็นคือห้องมันว่านั่นล่ะ
จับคู่มีตัวใดแน่พ่อลักหนึ่งเนี่ย
12 13 14
1 2 1 3 1 4ลัก6เลยพ่อ
68 69 60
จับบ่คือกันแม่นบ่สองตัวเนี่ย
บ่จับบ่คือกันก็
คืองวดที่แล้วนี่ก็จับบ่คือกัน
คือว่า จับแบบนี้ล่ะ
เห็นไหมครับ7 7กับ2พอเพิ่นจับบ่คือกันพี่น้องลัก7 7 8 7 9 7 0ลัก2 2 4 2 5 2 6พอเพิ่นก็ว่ากลับตัวด้วย78มา87เด้อพี่น้องเด้อเอางวดนี้
นั่นละเบิ่งตามนี่ละ
สามตัวบ่ได้จะขางบ่พอ
โอ้เราบ่ได้แม่มันเป็นบ่ได้เลย
มักตัวใด นี่ครับ
บ่คือ อันใด
เด่นเหล็กเด่นเหล็กวิ่ง1กับ6นะครับผม เน้นที่1พอเพิ่นว่า
ว่าเท่านั้น
12 13 14วงกลมที่14
สี่ตัวมัก
68 69 60วงกลมที่69แต่ว่าให้เน้นหลักหนึ่ง
แม่น นั่นนักนึงคือไม่หรอก
กลับตัวด้วย
เพราะมันเคยมาเคยเดินนะ
ถ้าฟอร์มมาคือเก่าคืองวด78ก็จะมา
เออกันมากก็
หนึ่ง
ตัวนี้ละ มันตัวมองมันแลน หามันแลนกันหามันคู่กันกับมาน้ำกันคือจังซั่นล่ะแต่ว่ามัน
ครับ มองมันมากคือตัวนี้
มาตัวนี้
คิดว่าจะได้เฮ่บ่พอ
แต่ว่า ฮะ
เล่นสงกรานต์แล้ววันที่16นี่ได้เฮ่บ่เนี่ย
โอ้ยคือที่
สิได้เฮ่อีกบ่
จังหวะ
ถ้ามันเดินนะมันเดินแล้วที่ของพ่อย่าว
ถ้ามันเดินอ๋อเบิ่ง
เออ
คิดว่าอยู่ดีคัน
เออ
มันบ่ดังปานใดแหมเลขแต่ว่าเขาบ่ได้เข้าไปในบ้านปานใดดอก
อ่า บ่มั่น
ว่า
ใจเลยบ่สูตรของพ่อนี่
แต่ว่ามันท่วมว่าเนี่ยคันมันเข้าแล้วก็มั่นใจนี่ล่ะ
มั่นใจ
คือว่าคันมัน ก็จะเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าก็โดนอยู่ดอกบ่แม่นว่าเข้าแล้วออก
อืม
เข้าแล้วออกดอกมันหามันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แต่ว่าคันได้ออกแล้วก็เป็นฮู้ว่า
ก็จะเดินยาวอยู่ อ่า
มันจะค่อยไปละวันนี่
อืม อืม
ค่อยๆเฮาคือซ้อมที่ผ่านมานั่นล่ะ
อ่า
เขาก็เข้าไปอยู่ดอก
เอาพ่อพี่น้อง
อืม
พ่อเพิ่นก็เป็นคนแบบว่า
อืม
นี่ละถ้าเข้าแล้วก็เดินดีพี่น้อง
เออหามันเดินก็เดินหามันบ่เดินก็
เบิ่งเอาหามักท่านผู้ชมพ่อเพิ่นก็บ่ได้ว่าอุ้ยเขาอันนั้นนี่
ไปไกลเออ บ่ ได้ว่า
แต่ว่าก็มั่นใจอยู่
มั่นใจอยู่
มั่นใจอยู่พ่อเพิ่นว่าถ้ามันได้เดินดีถ้ามันได้เข้าแล้วก็จะเข้าต่อล่ะพี่น้อง
อืม อืม
สามตัวเดียวเดียวให้แน่นะ
โอ้ฮ้อนฮ้อน
เอาผมนั่งอยู่นี่ลมมีได้พ่อลมทอยด้วย
ลมวีวีอยู่เด้
ลมอยู่ ลมอยู่มันตัวนี้ตัวนี้
บางของพ่อมันติดนี่ที่ก็
มันต่ำ
ตัวนี้
<laughs> บางของพอมันต่ำ
แต่ว่าก็มองเฮ็ดงานบัดนี้มองเฮ็ดงานแต่ของมันอยู่นี้
เดียวใส่บ่เดียวใส่นี่บ่พ่อตัวเน้นเนี่ย สามตัวจับใส่ด้วยเนี่ย
มันละเป็นจังไดหรอมันละเป็น
อ่า พูดถึงใจมักนะเอาพูดถึงใจมัก
ฝันก็บ่แน่ มันละเป็นจังไดหรอมันเป็น
อืม อืม
ถ้วยบ่ถือจักเที่ยอะไรก็เลยบ่อยากถ้วยเห็นไหม
อืม
การใจมัน
สามตัวก็เลยบ่เอาใส่
ของก็เล่นมาอยู่ตลอดมันบ่คือ
เอาแต่สองตัว
ถ้าสองตัวก็ยังห่างอยู่ห่างเที่ย
เอา เอาสองตัวไปแม่เพิ่นบ่ฟันบ่งวดเนี่ย
บ่ตัวละ
ยายบ่ฟันบ่
บ่
บ่ว่าจังไดบ่คุณยายคุณแม่ไปทางใดล่ะ
อืม เขาเล่นในบ้านน้ำหมู่ตัวหาเขี้ยวหมากจังได๋แล้วผู้เฒ่า
ไปในบ้าน <laughs>
หาเล่นน้ำหมู่
เอาไปเล่นในหมู่ในบ้าน
อืม
เอาพ่อบ่ได้ออกไปเล่นไสบ่หรืออยู่นี่
อยู่นี่
อยู่นี่
อยู่นี่บ้านนี้
อ่า
บุกบ่ทันละมีแต่ว่ามื้ออื่นจังสิมีบุก
เอา บ่ว่าอาจจะมามื้อนี้จะมาเอ้าพ่อเพิ่นสิอยู่บ่น้อเพิ่นพ่อเพิ่นจะบ่เข้าไปหาหมู่หาพวกว่าสะดอกสะดอก
เดี๋ยวมื้ออื่นนัดกันแล้ว
นัดกันแล้วที่พ่อ
ไปกินข้าวปลา
สมาคม
บ่กินไก่ดอกกับสมาคม ออกจากนี้ก็ไปพูดละปีทุกปีก็กินอยู่นี่บัดนี้ปีนี้จะไปกินหน้าพยาบาล
หน้าพยาบาล
นัดกันไว้
นัดกันไปซุ่มนุ่มกันที่พุ่น
ชุมนุมกันอยู่พุ่น
นึกว่าจะไปเก็บดอกกระเจียว
บ่ให้ดอกเกี่ยวไปแล้วโอ้
พ่อพี่หันมาหันหน้ามาพี่ผมถามเลยนะมักคักๆตัวใดงวดนี่ นี่ ชุดของพ่อนี่มักเน้นคักๆเอาเน้นคัก
มันก็เป็นจังไดล่ะครับ คันเน้นก็คือว่า มามักตัวพี่บาด
ตัวใดบัดนี้
มักตัวติดแปดพี่
ติดแปด
แต่ว่าเฮาก็มักซื่อๆดอกมันมักบ่ถือ แต่ว่าตามสูตรเฮามักมันก็มักตามมุ่งไว้นั่นล่ะ
เออ
คือว่ามันสิมีแปดมั้ง68
บ่เอาให้เน้นคักๆในสุดนี่ ให้เน้นตัวใด
มันก็ตัวเน้นน่ะตัวเฮาวงไว้น่ะ
ตัวใด
คือว่าตัว69นี่คือมักแห้งครับแต่ว่าบ่ทอ14
หก 14มักแห้ง
มักแห้ง
เออ แต่ว่าในใจนี่มี68นำอยู่
68นำ
ในใจให้ติด68
เออ คือว่ามันสิติดแปด แต่ว่าแต่มันสิเป็นจังไดซั่นล่ะ
ครับ
แนวมักแนวมัก
ในใจนี่มักติด8คือ68อยู่
มักคือ68
แต่ว่าหันมักให้เน้นคักๆคือ14
14มัก
14นี่เน้นคักๆ
คิดว่าอยู่เด้ ในใจเขาคิดว่าสิเล่นก็แม่นเล่นก็เล่นตัวนี้ แต่ว่าเจ้าของมันเล่นมันบ่หมานสิบ่เล่น บ่หมาน
เอาท่านผู้ชมนะครับพ่อมื้อนี้มาให้พ่อเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้นะครับพ่อเพิ่นก็บ่เว้าหยังหลายดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้มาพ่อเพิ่นว่าเป็นแนวทาง คันเฮาจะไปมั่นใจหยังหลาย หามันบ่มาอันนี้พ่อเพิ่นก็ให้ตามสูตร
กระยานมัน
แต่ว่าถ้าถาม
จังได๋ล่ะมัน
ถ้าถามตัวมักตัวเน้นนี่พ่อเพิ่นก็เน้นให้อยู่ หลักหนึ่งคือ14เน้นคักๆนี่คือ14พี่น้อง หลักหกนี่คือ69เน้นคักๆแต่ว่าในใจนี่มักแปดมักติดแปดนำอยู่ แต่ว่าถ้าตามสูตรนี่ก็คือ14ตัวเน้น69 14กับ69 68นี่ก็ในใจมักอยู่หามันมาติดแปดพอเพิ่นว่า เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อถ้ามักก็คือ14 69นะครับหาลอตเตอรี่ไว้กลับตัวด้วยนะครับบ่มักกะเบิ่งไว้ซื่อๆได้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งไว้
นี่งวดที่ผ่านมานะครับ78มา87นะครับผู้ใดมีหลักร้อยแม่นๆก็มาจับใส่เด้อพี่น้องเด้อนะผู้ใดมีหลักร้อยแม่นๆหลักร้อยเดินดีครับแม่นผมก็จะเอา6แล้วมาใส่เนี่ย614 669 668เป็นสันหลักร้อย
อืม
<laughs> ผู้ใดมีหลักร้อยแม่นๆท่านผู้ชมหรือผู้ใดมักหลักหนึ่งพี่น้อง12 13 14 3คู่นี้นะเพราะว่าพ่อเพิ่นเด่นหลักหนึ่งกลับตัวไว้นำหาลอตเตอรี่ไว้นะครับหรือผู้ใดมักหลัก6 68 69 60นะครับ ถ้าได้เดินแหละเดินดี แต่ว่าพ่อเพิ่นก็จะบ่เว้าอันนั้นหลายพี่น้องนะครับ บ่ว่าโอ้ยแน่นอนแน่ บ่มี บ่ว่า
บ่ บ่
แต่ว่าถ้ามักก็คือ 14 นะครับ เอามาให้พ่อเพิ่นย้ำให้พี่น้องเน้นคักๆ คือ 14 กับ 69 ถ้าในใจพ่อเพิ่นมักติด 8 คือ 68 อันนี้คือในใจ
ในใจดอก
แต่ว่าถ้าตัวเน้นคือ 14 เน้นคักๆ ผู้ใดอยากมักตัวเดียว 14 41 69 96 แคปหน้าจอ เอา ขอบคุณนะพ่อ พ่อใหญ่ยาว
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
สงกรานต์พ่อ
ค่ะ
ปีใหม่ไทย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพ่อเนาะ ให้พาเอฟซีเฮงๆ
เฮงๆ รวย
เฮงๆ รวยๆ <laughs> เอา พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ